อยู่ออสเตรเลียค่ะ เห็นร้านไหนใช้ถาดไทยๆไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าความอร่อยมันพุ่งขึ้นอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ไปกินร้านนี้มาค่ะ ชื่อว่าร้านมาเมานะคะ แต่ว่าไม่ได้เมานะวันนี้เพราะว่าพกลูกมาด้วย ชื่อร้านเขาโจ๊ะโจ๊ะดีนะคะ รู้ว่ากลางคืนมีดนตรีสดด้วยนะคะ เห็นแล้วคิดถึงร้านลาบนะคะ บรรยากาศไทยๆนะคะ มีเพลงไทยคลอให้ฟังตลอดนะคะวันนี้อยากมากินหมูปลาร้าค่ะ เซตนี้เลยค่ะ ก็สั่งข้าวเหนียวมาเพิ่มนะคะกลัวไม่อิ่ม <laughs> กินเยอะมาเพื่อเซตนี้เลยค่ะ เซตหมูย่างน้ำพริกปลาร้านะคะ มีหลายเมนูจุกๆรวมกันในถาดเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นหมูปิ้งนะคะ ก็ดีเลยค่ะ พาลูกมาให้ลูกกินหมูปิ้งไปนะคะหันไปถามลูกว่าอร่อยไหมนะคะ นางพยักหน้างึกๆสองทีนะคะ แปลว่าอร่อยค่ะมามีนอกนั้นก็มีหมูย่างนะคะ ก็จิ้มกับน้ำพริกปลาร้าขวามือนะคะ หรือว่าจะจิ้มกับแจ่วซ้ายมือก็ได้นะคะ กลมกล่อมทั้งคู่ไปดูตรงมุมมีอะไรอยู่ของโปรดเราอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นไส้กรอกอีสานนะคะ ในชุดก็มีแล้วก็สั่งตำมาอีกหนึ่งนะคะ ชื่อว่าตำมาเมานะคะ เมนูไหนใช้ชื่อร้านเนี่ยแน่นอนว่าต้องพิเศษจะคล้ายๆตำมั่วนะคะ
อารมณ์
มีเส้นขนมจีนนะคะ มีหมูยอ มีกุ้งสด มีปลาแซลมอนนะคะ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ มีถั่วงอกผักกาดดองประมาณนี้เท่าที่จำได้นะคะท้ายไปกินแพนเค้กก้อนเมฆนะคะ
ปิด
หรือว่าแพนเค้กซูเฟร่นี่เองนะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านดังนะคะ เคยเดินผ่านคิวยาวนะคะ แต่วันนี้ได้กินนะคะ คิวสั้นเป็นรสนมฮอกไกโดอร่อยนุ่มนวลค่ะ
นี่เป็น